แต่ผมชอบพระสไตล์นี้นะ แบบเพราะผมอาจจะเป็นเพราะผมเล่นรุ่นเก่าไงเวลาเจอพระแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเอ้ย เหมือนไปอยู่ในยุคเดียวกับคุณพ่อพี่ <laughs> หลงก็ไปอยู่ในยุคเดียวกัน แต่พอเป็นพระที่นิยมเก๊หมดเลย
รอเลยครับ
ใช่เป็นพระที่แบบ พระรอด หงสุพรรณ
ก็คือมันโอเคเลย
นางพญาเนี่ยเก๊หมดเลย เป็นพระแพงเก๊หมดเลย
ดีครับว่าคุณบอยมาดูเราจะได้รู้ว่าองค์ไหนเขา
พอเป็นพระแพงเก๊หมดเลย อันนี้ผมแยกเป็นสองกองนะกองนี้เดี๋ยวผมให้เพื่อนดูอีกทีว่าเป็นอะไรกันแน่เพราะว่ามันสึกจนเขาขูดหมดเลย ส่วนตรงนี้พี่ปล่อยไหมพี่ลองดูก่อนว่าห่วงองค์ไหนไหมอ่ะโจ
ผมไม่มีองค์ในใจเลยเพราะผมไม่ความรู้เรื่องพระเลย
อันนี้คือความยากมากเลยรู้ไหมพี่ลองดูก่อนว่ามีห่วงไหม เอ้านึกว่ากลับไปแล้ว
นั่งรอดูหรือ
องค์นี้เก๊ครับ
เก๊เหรอ
ครับ
แล้วเหรียญนะลูก
เหรียญไม่มีราคาครับ ครับผม
เก๊เลยเหรอ แต่คุณสวมพระเก๊เนี่ย
ยังไม่เอา อะไรนะครับ
ก็ครูสวมพระเก๊ ว่าแม่สวมพระเก๊
เมื่อกี้ของพี่เขาเนี่ยเหมือนของเจ้เลยเนี่ยมีตั้งหลายองค์เรียงเต็มเลย <laughs> พระผงสุพรรณครับเก๊ครับ ตายแล้วห้อยอยู่ในคอแล้วผมบอกเก๊นี่หมดกำลังใจแล้วนะ
เฮียเขาบอกไม่มีราคาในใจ
แต่อันนี้ปล่อยไหมต้องถามเฮียก่อนที่เลือกมาปล่อยไหม
ครับ
ปล่อยเนาะ
คุณบอยขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ระวังชนกันระวังชนกันโอเคอันนี้มาก่อน ไอ้โก้มึงจังหวะเหวี่ยงดูน้องเขาด้วยมึงกาดกัดเอาน้องไปเลยใช่ไหม คือ พระพี่นี่แบบชอบมากเลยหนูนี่มันไปปิดตาแล้วมีอะไรอยู่มีพระอยู่บนอีกที
พ่อชอบพูดคำว่าพระปิดตาพระปิดตาพระปิดตาแต่ผมไม่เคยเห็นพระพ่อมาก่อนจนกระทั่งเดือนหนึ่งก่อนวันเขาเสียตอนที่เขาดูพระเขาจะปิดห้องล็อกตลอดลูก6 คนไม่เคยเห็น
อ๋อ คือปกติแล้วจะไม่มีแบบ นี่มีพระพุทธขี่พระปิดตา <laughs> เลยแบบไม่เคยเจอเลย แปลกดี
ผมยืนยันได้ว่าพระทุกองค์ที่มาให้วันนี้เก่า
เก่าแน่นอนฮะเก่าไม่มันจะมีแบบเก๊เก่าสมัยก่อน กับเก่าตั้งแต่สมัยก่อนมันมีเก๊มานานพระปิดตาแต่บางทีเราไม่รู้ว่าแต่อันนี้คือแท้แหละ เพราะมันไม่ตรงพิมพ์กับพระที่เขาเล่นกัน
ไม่ตรง เขาเล่นกัน
อันนี้หลักการในการทำพระเก๊ ต้องเก๊พระที่เขาเล่นกันถูกไหม
ใช่
พระไม่เล่นกันพี่จะเก๊ทำไม เพราะขายใครไม่ได้ อันนี้คือพระที่เขาไม่เล่นกันแต่มันแปลก ฉะนั้นมันไม่เก๊แน่มันต้องแท้
แล้วในวันหน้ามันจะเหมือนหุ้นไหมหมายว่ากลับมาเล่นหุ้นตัวนี้
ไม่มีทางเพราะว่ามันไม่มีคนรู้จักตั้งแต่สมัยนี้ไง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่
สมัยก่อนก็ไม่มีคนรู้จักสมัยนี้ก็ไม่มีคนรู้จักอนาคตก็ไม่มีคนรู้จัก
ถูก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  ก็อาจจะเป็นไปได้
มันไม่มีใครรู้จัก พระที่จะแพงก็ต่อเมื่อมีการเขียนสตอรี่มายาวนานเมื่อ50ปีแล้วหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนี่มันเป็นเรื่องตั้งแต่สมัย50ปีที่แล้ววันนี้50ปีหลังพระเหล่านั้นมันฮิตเมื่อ50ปีก่อน วันนี้ก็ยังฮิตแล้วหายากมากกว่าเก่า
ถูก
จึงแพงแต่50ปีก่อนที่เขาฮิตกันองค์หนึ่ง 5,000 10,000 เมื่อ50ปีก่อนถือว่าแพง
ใช่
แต่50ปี10,000มันจึงมีเก๊ตั้งแต่ในยุคนั้น
ถูกเข้าใจ
พระที่พี่เอามาส่วนใหญ่เป็นพระที่ไม่เก๊เพราะเมื่อก่อนมันไม่เล่นกัน <laughs> เพียงแต่ว่าวันนี้มันกลายเป็น มันเจอผมไงมาเจอผมไง
ที่มีความรู้เรื่อง
ถ้าไปเจอคนอื่นเขาก็ไม่สนใจเขาไม่รู้จักผมเองก็ไม่รู้จักแต่ผมเห็นว่าเฮ้ยมันเท่ดี
เขาก็ยังไม่รู้
ปิดตาแบบบางองค์ก็แปลกดีเว้ยงานแบบนี้ไม่เคยเจอมีพระพุทธขี่พระปิดตาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบแปลกแต่อย่างเงี้ยผมบอกให้อย่างนี้เป็นพระปิลัน วัดระฆัง
ที่เห็นเลี่ยมทุกองค์เนี่ยพ่อผมเลี่ยมเองกับมือทุกองค์
ใช่ใช่เพราะเป็นช่างเล่มพลาสติกใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
เนี่ยเป็นปิลันพิมพ์สี่เหลี่ยมพวกเนี้ยสวยๆองค์หนึ่งประมาณ 8,000 แต่แต่ละองค์ของพี่มานี่ หลุดหมดเลยเนื้อหลุดหมดเลย แล้วนี่จะแตกแล้ว แต่ผมมาเห็นว่าพระพี่อ่ะเป็นพระสไตล์แบบโบราณอ่ะผมชอบ ผมเป็นคนชอบพระสไตล์เนี้ย
คุณบอยก็ให้ราคาที่คุณบอยช่วยเต็มที่ให้
ได้ผม
ครับ
มีองค์นี้ขายได้ 5,000 นี่องค์นี้10,000 กว่าผมบอกเลยทั้งหมดของกองพี่นี่มีองค์นี้10,000 กว่าบาท องค์นี้ประมาณ 4-5 พัน เดี๋ยวให้เพื่อนดูองค์นี้หน่อย ว่าหักใช่บางพรมไหม แล้วมันไปเซาะถ้าอันนี้โชคดีเป็นบางพรมพี่ก็ได้ตังค์เป็นแสน แต่เขาเซาะหมดเลย ดูไม่ออกเลยพิมพ์อะไร
เป็นพระที่เขาใช้งานตลอด
เขาห้อยอยู่ในคอ ผมให้คุณค่าของความโบราณ 100,000 ในความโบราณ
ไม่มีความรู้เหมือนกัน ผมมี
อันนี้คือพี่ถ่ายคลิปผมอยู่เหรอเนี่ย
ไม่ได้ถ่าย
นี่
อ๋อไม่นี่ค่ะจะถ่ายภาพ
อ๋อ
ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่อันนี้ผมถ่ายคลิปผมอยู่แล้ว
ถ่ายภาพว่าเราเก็บ
<laughs> ไม่คือ
เขาร่วมกันก่อน
อย่างนี้ ตอนนี้พระพี่เป็นพระโบราณเยอะ ผมดูแล้วเยอะแยะไปหมดเลย ผมเลือกเฉพาะองค์ที่ผมแปลกๆแล้วมันชอบ
เข้าใจว่าคนชอบ คนเล่นคนชอบ
สไตล์ผมสไตล์แบบโบราณ ผมว่าไปเนี่ยผมแงะหมดอะ
เอางี้ดีกว่าพี่
ไม่เป็นไรพี่อยากได้เท่าไหร่พี่บอกผมรับได้ผมเอา
แค่120,000
120,000ผมเช่าพี่ ง่ายๆเพราะผมชอบความโบราณแต่ผมเชื่อว่าพี่มีโบราณแบบนี้อีก